สวัสดีค่ะทุกคนนี่ สวยสวย สว่างแล้วนะคะ ยังไม่ถึงตี 4เลย เมฆสวยมากเลย น่ะตี 4แล้วได้ยินเสียง ฟังไหมมันสว่างอย่างนี้เลย สว่างอย่างนี้เลยนะคะนี่พาทัวร์ก็ปั่นจักรยานออกจากบ้าน นี่คือออกจากบ้าน นะ ดูรถซ้าย ดูรถขวา นี่ค่ะตี 4ตี 4ตรงเลยเดี๋ยว จะให้ดูบรรยากาศใกล้ๆที่ทำงานนะคะตอนนี้ก็อยู่ ขอเวลาปั่นจักรยานไปทำงาน แป๊บ นี่ค่ะ ตะวันลับฟ้าอ้าวตอนเช้าอรุณสวัสดิ์ค่ะทุกคนนี่ เวลาตี 4ดูความสว่าง ตี 4แล้วนะคะความสว่างก็ ประมาณนี้ จะประมาณนี้นี่ดูเมฆ เป็นสีแดงเลยนอกจากว่า พระจันทร์ก็ยังอยู่นะ บรรยากาศตอนเช้าๆ ไม่ได้ถือไอ ความสว่างมันนี่จริงวันนี้น่าจะบรรยากาศดีแต่ว่าที่ปลาทัวร์ปั่นจักรยานมาเนี่ยหนาวเพราะว่าถอดถุงมือ แล้วก็ไม่ค่อยชัดด้วย ทีนี้โค้งอันตรายแต่บรรยากาศดีเวอร์ อุ้ยโทษเด้อ นู่น สีมันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะสีมันเป็นแบบนี้เอง บรรยากาศวันนั้นที่พาทัวร์ถ่ายให้ดูดอกไม้ประปรายไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นี่ที่ถ่ายวันนั้น ดอกไม้ ดอกป๊อปปี้นะคะ ไปทางนู้น มันมีน้อยไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ นู่นที่ทำงานอยู่ข้างหน้า ถ้าใครยังไม่รู้นะคะ <laughs> ที่ขาวๆอย่างนั้นนะคะน่ะ ดอกไม้นะคะ ดอกไม้ ดอกไม้ ถ้าเป็นสมัยก่อนที่พาทัวร์บอกว่ามีกวางมีกระต่ายด้วยอ่ะ แต่ตอนนี้ไม่มีบรรยากาศ มันเป็นสีชมพูสีส้มๆสวยมากเลย เมฆอ่ะ สั่นๆนิดนึงนะ ไม้กันสั่นไม่ได้เอามาเลย กะจะว่าไม่ได้ ถ่ายให้ดู แต่พอออกมาจากบ้านแล้วบรรยากาศดี ก็เลยถ่าย มันย้อนแสงเนาะ ตึกนั้นเหมือนกันนะขาวๆตรงนั้นคือดอกไม้ที่พาทัวร์ถ่ายรูปให้ทุกคนดู ดอกไม้สีฟ้ากับดอกไม้สีขาวเนี่ยมันหุบ เพราะแต่ถ้ามันโดนแดดมัน เนี่ยดอกไม้ทั้งนั้นเลยนะคะ นู่นตึกทำงานของพาทัวร์อยู่ข้างหน้า เดี๋ยวขอตัว ลงก่อนนะ เพราะว่าจะข้ามถนนแล้วก็จะถึงที่ทำงานแล้วเนี่ย